สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาแกงปลิกนะคะ หรือแกงคั่วที่คนใต้เขาเรียกกันนะ คั่วปลิกนะจ๊ะ น่องไก่ค่ะ มะเขือม่วงค่ะ แล้วก็มีใบมะกรูด มีพริกขี้หนูนะคะ เดี๋ยวเรามาผัดกันเลยค่ะ เรามาคั่วกันเลยค่ะ เราเครื่องแกงของเรานะคะ ลงไปผัดนะ วันนี้ใส่ไม่เยอะค่ะ ไม่ทานเผ็ดเยอะนะคะ วันนี้นะ ทำกินคนเดียวค่ะ ผัดเครื่องแกงของเราให้หอมนะคะ ผัดเครื่องแกงของเราหอมแล้วนะคะ ก็เอาที่น่องไก่ของเราลงไปผัดเลยค่ะ ถ้าน้ำแห้งนะคะ เติมน้ำลงไปได้นิดหน่อยนะ น่องไก่ของเราสุกดีแล้วก็ใส่มะเขือม่วงลงไปผัดด้วยเลยค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดกับพริกขี้หนูจ้า เรามาปรุงรสกันด้วยน้ำตาลค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ รสดีค่ะ ชอบก็ใส่ ไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน แกงปลิกน่องไก่มะเขือม่วงของเรานะคะ หรือคนใต้เขาจะเรียกว่าแกงคั่วพริกนะคะ แกงคั่วนะ เป็นไงคะ น่าทานไหมล่ะคะ ไม่ใส่กะทินะคะ สูตรนี้เราใส่แค่น้ำนะ แต่เห็นไหมคะ เป็นน้ำขลุกขลิกนะคะ แล้วก็น้ำมันจากน่องไก่ของเราออกมานะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะทุกคน สำหรับคนที่อยู่ในต่างแดนนะจ๊ะ มาทานด้วยกันค่ะ มากินด้วยกันจ้า